สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม PeExTic ในคลิปนี้จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Pokemon Scarlet และก็ PokemonViolet นะครับหรือว่า Gen 9 ที่เพิ่งจะมีการปล่อย วิดีโอให้เราได้รับชมกันมานะครับ ก็แต่ละเรื่องเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างก็รับชมกันได้เลยนะครับ เรื่องแรกนะครับผมขอพูดถึงภูมิประเทศของ ภาคนี้ก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งจากที่วิดีโอที่ดูนะครับ ซึ่งขอย้ำก่อนว่าทุกอย่างวิเคราะห์จากวิดีโอที่ได้ดูมาเท่านั้นนะครับ ไม่มีการไปดู leak มาแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะเซอร์ไพรส์ไปด้วยกันเหมือนกัน โอเค ถ้าดูจากหลาย ๆ อย่างนะครับที่มีโผล่มาใน trailer นะครับ ก็อย่างแรกเลย map นะครับ จะมีกระดาน อยู่แล้วก็มี map นะครับ ซึ่ง map ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันก็ดูมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเป็นประเทศสเปนนะครับ หรือ based on ของ Gen 9 อาจจะเป็นประเทศสเปนนะครับ อย่างเช่นว่าภาคเก่ามันก็จะมีการอิงกับโลกความเป็นจริงใช่ไหมครับ อย่างเช่น XY ก็เป็นฝรั่งเศสอย่างSun Moon ภูมิภาคอโรราก็มาจากฮาวายนะครับ อย่าง Sword Shield ก็มาจากอังกฤษนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในยุโรปอยู่นะครับ ก็เป็นประเทศสเปนนะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ สถาปัตยกรรมต่างๆ แล้วก็รูปร่างของ กระดาษที่แปะอยู่ ในกระดานบอร์ดอันนี้เนี่ย มีความเป็นสเปนนะครับ สูงมากๆเลยหลายๆ ส่วนเนี่ยคือ สิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่ในประเทศสเปนด้วยนะครับ รวมถึง map ในตัวเกมเองก็มีนะครับ map ที่บอกถึงว่าที่นี่อาจจะเป็นประเทศสเปนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันกำลังบ่งบอกถึงประเทศสเปนด้วยนะครับ ก็คือ งานศิลปะต่างๆนะครับที่ขึ้นอยู่ในทั้งวิดีโอนะครับ ทั้งในฉากก่อนเข้าไปถึง footage ของตัวเกมนะครับ ที่จะมีกองสมบัติอยู่นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงสเปนอ่ะผมส่วนตัวเลยนะ ผมจะนึกถึงแบบยุคโจรสลัด ยุคล่าอาณานิคมโจรสลัดนะครับ ยุคแบบยังใช้เรือใบในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กองทัพสเปนล่าอาณานิคมนะครับ แล้วก็จะมีแบบเกี่ยวกับโจรสลัดที่ พวกเหรียญแล้วก็ถ้วยจอกต่างๆนะครับที่เป็นสมบัติของโจรสลัดเนี่ยมันดูแบบชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับคือศิลปะต่างๆใน footage ของวิดีโอที่เราได้เห็นเนี่ยมันก็ดูเป็นศิลปะที่ เป็นเมืองแห่งศิลปะ มันดูเป็นเมืองแห่งศิลปะ ซึ่งสเปนก็ใช่นะครับ สเปนคือเมืองที่มีความเป็นเมืองแห่งศิลปะมากเลยนะครับ และในช็อตการเปิดตัวโปเกมอนใหม่ทั้ง 3 ตัวนะครับ starter ทั้ง 3 เนี่ย ก็ใส่มาในรูปแบบของ กรอบรูปนะครับ แล้วก็เป็นรูปวาดขึ้นมา ซึ่งนั่นก็สื่อได้ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นการสื่อถึงความเป็นศิลปะนะครับ ศิลปะอย่างเช่นแบบแวนโกะศิลปะรูปวาดแบบยุโรปนะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่เราได้เห็นกันไปในวิดีโอเนี่ย ก็ค่อนข้างสามารถ relate กับความเป็นจริงได้เลยนะครับ ผมจะแนบรูปของจริงให้ดูนะครับว่ามีความคล้ายคลึงกันมากแค่ไหนนะครับ อย่างบางจุดเนี่ยก็ คล้ายกันมากเลยนะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าหลายๆจุดเนี่ย พอเอามา หาข้อมูลในความเป็นจริงแล้วนะครับ อยู่ในประเทศสเปนใช่ครับ แล้วก็อยู่ในเมืองบาร์เซโลนาแทบจะทั้งหมดด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็น detail เล็กๆหนึ่งที่ผมคิดว่า มันดูโฟกัสมากเลยนะครับ มันดูแบบโฟกัสมากเลย นั่นคือ มีผ้าคลุมวางอยู่บนเก้าอี้นะครับ ซึ่งมีลายที่ผ้าคลุมด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ แต่ว่า ในคอมมูเขาก็ พูดกันนะครับว่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของ ทีมของแบบตัวร้ายในภาคนี้หรือเปล่าของทีมตัวร้ายนะครับ ในทุกภาคจะมีทีมแบบทีมร็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในภาคนี้ก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ใยแมงมุมหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็คงเป็นความ Open World ที่เราคงหลายๆคนอาจจะได้สัมผัสไปแล้วในภาค Legends Arceus นะครับ พอมาเป็น Gen 9 เนี่ยก็คิดว่ามันคือการแบบ ยกภาค Legends Arceus มาอัปเกรดเป็น Gen 9 เลยนะครับ ก็คิดว่าเขาไม่ได้เพิ่งจะทำแต่ว่าคงคิดที่จะทำนานแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าปล่อย Legends Arceus ออกมาให้ได้ทดลองกันก่อนนะครับก็อย่างที่คาดไว้นะครับว่าภาค Legends Arceus เนี่ยเป็นภาคที่เอามาเพื่อทดลองระบบอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เปิดตัว Gen 9 มาก็เราจะเห็นว่าความเหมือนกันกับ Legends Arceus เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น ภาคที่เป็น Open World แบบเต็มตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีการโหลด map แบบ Legends Arceus นะครับ เพราะว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นแล้วนะครับ สามารถที่จะใส่แบบเต็มตัวไปได้เลยนะครับ แล้วก็ detail นิดๆหน่อยๆอีกอันนึงนะครับ ก็เป็นฉากในบ้านนะครับ ฉากในบ้านเนี่ยจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่มีชั้นวางหนังสืออยู่ ซึ่งหนังสือเนี่ย จะเห็นหนังสือในชั้นบนนะครับ ว่ามันไม่โฟกัสเลยนะครับ มันทำเป็นแบบของประดับของประดับฉากนะครับ แต่ว่าในชั้นล่างเนี่ยจะมีหนังสืออยู่2เล่มนะครับ ซึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นเงาของปิกาชูนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นรูปอะไรตอนแรกผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอดูดีแล้วอ๋อมันคือเจ้าเต่าเจน8นี่หว่าน้องเต่าอ่ะน้องเต่าธาตุหินกับน้ำนะครับ กับภาพนี้นะครับก็สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยเลยโปเกมอนสีดำมันคืออะไรวะ เห็นไหมครับโปเกมอนสีดำทางซ้ายนะครับ ก็อันเนี้ยดูเป็นแบบมันดูดำแบบดำทั้งลูกเลยนะครับ มันดูแบบไม่ได้แบบเป็นโปเกมอนเหมือนบอลทั่วๆไปนะครับ แต่ว่ามันดูเป็นบอลที่ดำไปทั้งลูกเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเคยมีปรากฏมาหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันมีอยู่แล้วแค่สีมันอาจจะแบบไม่ตรงเฉยๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใครรู้ก็บอกผมก็ได้นะครับ ต่อมามาที่ชื่อภาคกันบ้างดีกว่านะครับ ชื่อภาคของภาคนี้ confirm มาแล้วนะครับ ชื่อ Scarlet ภาค Scarlet กับภาค Violet นะครับ ซึ่ง Violet กับ Scarlet คือสีม่วงและสีแดงเลยนะครับ แล้วก็มันมี detail หลายอย่าง อย่างเช่นภาพนี้นะครับที่ผมจะขึ้นให้ดูก็คือ เป็นภาพ อาหารที่วางอยู่บนโต๊ะนะครับก็มีผลไม้ด้วยอาหารเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแซนด์วิชอะไรธรรมดาสักอย่างเนี่ยคงอาจจะเป็นแบบ สื่อถึงสเปนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นแบบอาหารบางอย่างในสเปนนะครับแต่ว่าที่ให้โฟกัสนะครับคือผลไม้ที่วางอยู่ในถาดนะครับจะมีองุ่นนะครับองุ่นกับส้มนะครับ องุ่นกับส้มเนี่ย องุ่นนะครับองุ่นเนี่ยคือสีม่วงนะครับก็คือ violet นั่นเอง ส่วนส้มเนี่ยจริงๆมันก็คือ Scarlet นะครับ มันหมายถึงภาค Scarlet เลยนะครับ แล้วจะเป็นการสื่ออะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันจะมีอีกช็อตหนึ่งนะครับ ฉากหน้าประตูนะครับเราจะเห็นโล่ที่ ติดไว้ที่หน้าประตูเนี่ย ซึ่งโล่ตรงนี้เนี่ยเห็นชัดเจนไหมครับว่า มันมีรูปหนึ่งเป็นทางขวานะครับเป็นรูปองุ่นส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นรูปส้มแน่นอนนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันไม่ใช่แค่ของประดับธรรมดาแล้วนะครับนอกจากมันจะเกี่ยวข้องกับชื่อภาคแล้วผมคิดว่าชื่อภาคส่วนใหญ่จะมาจากเทพในตำนานใช่ไหมอย่าง Sword Shield X Y อะไรอย่างนี้นะครับ Sun Moon อะไรแบบนั้นแต่ว่าอันนี้เป็น Violet กับ Scarlet นะครับหรือว่าจะเป็นการบอกใบ้ว่าเทพในตำนานภาคนี้จะเป็นแบบ แนวผลไม้ แนวผลไม้ไหมแบบ ตัว Violet เป็นองุ่น ตัว Scarlet เป็นส้มอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะมีแบบ เป็นดีไซน์ตัวเทพในตำนานมาจากผลไม้ก็ได้นะครับเพราะว่าโปเกมอนในภาคนี้นะครับใน Gen 9 ที่เปิดเผยมาปุ๊บเนี่ยมันมี1ตัวที่เป็นผลไม้นะครับนั่นก็คือ starter ธาตุไฟนะครับดูให้ดีนะครับ starter ธาตุไฟอ่ะมันคือแอปเปิลผ่าครึ่งนะครับลองไปซื้อแอปเปิลมาแล้วลองผ่าครึ่งดูมันจะเหมือนกันเลยนะครับไม่ต้องลองก็ได้ มันคือแอปเปิลผ่าครึ่งนะครับ คืออาจจะมีธีมเป็นผลไม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับโปเกมอนใน Gen 9 นะครับแล้วก็เจ้า starter ธาตุพืชเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เอาจริงๆมันดูมีความแบบ เหมือนมันมาจากผักอะไรสักอย่างนะครับซึ่งผมไม่รู้จักเหมือนกัน เผลอๆ starter ทั้ง3ตัวอาจจะมีดีไซน์มาจากพืชผักผลไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้เราพูดถึงเรื่อง starter กันแล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องของชื่อของมันกันบ้างดีกว่านะครับ เอาเป็นตัวแรกเลยนะครับ starter ธาตุพืชเลยแล้วกัน เป็นจริงๆผมมองมันว่าเป็นหมานะแต่พอเปิดชื่อออกมาอ๋อมันคือแมวครับมันชื่อว่าเนียโฮยะนะครับเป็นโปเกมอนแมวหญ้าประเภทหญ้านะครับ แล้วก็ starter ธาตุไฟนะครับเป็นโปเกมอนจระเข้ไฟนะครับชื่อโฮเกตะนะครับอันนี้เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็ starter ธาตุน้ำนะครับเป็นเป็ดน้ำนะครับเป็นลูกเป็ดนะครับชื่อคุวัสึนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย3ตัวนี้เนี่ยถามว่าผมสนใจตัวไหนที่สุดตอนแรกผมสนใจเจ้าแอปเปิลจระเข้แอปเปิลเว้ยเพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้มองเป็นจระเข้ผมมองเป็นมังกรแล้วผมชอบมังกรเว้ย แต่ว่าพอเปิดชื่อมาอ๋อมันคือจระเข้เหรอเพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษผม รู้สึกว่ามันจะเป็นชื่อแบบแนวจระเข้เลยนะครับ พอมองเป็นจระเข้มันก็จระเข้จริงว่ะตอนนี้เลยยังไม่รู้เลยนะครับว่า จะเลือกตรงไหนดีนะถ้าเล่น แต่ว่าธาตุน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่ามีโอกาสนะครับคือ น่าจะเล่นยากหรือเปล่าเพราะว่า มันเป็นเป็ดอะแล้วมันเป็นธาตุน้ำนะครับคือมันเป็นเป็ดมันเป็นธาตุน้ำอะธาตุอีกธาตุหนึ่งที่อาจจะพ่วงติดตัวกับมันมาเลยอะ มันคือธาตุบินด้วย คือเป็ดอะมันเป็นโปเกมอนสัตว์ปีกไงมันอาจจะมีธาตุบินติดตัวมาแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงก็คือเป็นธาตุน้ำกับธาตุบิน มันจะแพ้สายฟ้าคูณ4อะ เพราะฉะนั้นแบบ ก็ยังไม่อยากตัดสินใจเลือกเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นธาตุพืชหรือธาตุไฟก็ได้ซึ่งต้องรอดู trailer ออกมาต่อจากนี้อีกนะครับแล้วก็คงต้องรอดูร่าง3ด้วยอาจจะมีแบบ leak มี spoil ร่าง3อะไรออกมาบ้างนะครับ ทีนี้มาที่โลโก้บ้างนะครับโลโก้ภาษาอังกฤษเนี่ยตอนแรกผมก็ดูโลโก้ภาษาอังกฤษนะแต่ว่าพอไปลองดูเวอร์ชันญี่ปุ่นเฮ้ยมันมีความแตกต่างนิดนึง จริงๆนะครับก็คือตรงคำว่าโปเกมอนเนี่ยมันจะมี สัญลักษณ์เป็นดวงดาวประกายดาวสีฟ้านะครับ มันเหมือนแบบเป็นประกายเป็นแบบเศษคริสตัลอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่ง ไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยเหมือนผมคุ้นๆจะเห็นนะครับแล้วผมก็ลองหาภาพดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไปอยู่ในห้องที่เปิดมาในฉากแรกเลยนะครับ อย่างรูปที่ขึ้นนะครับมันก็จะมี กรอบรูปใส่รูปอะไรบางอย่างไว้ซึ่งมันเป็นรูป ดาวนะครับเป็นดาวแต่ว่าที่เราเห็นในตัวโลโก้ของตัวเกมนะครับมันเป็นดาว6แฉกแต่วันนี้มันเป็น5แฉกนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจแต่ละอย่างที่น่าจะหยิบมาพูดคุยกันนะครับผมก็เผื่อใครไม่ได้สังเกตหรือว่าใครแบบไม่ได้รู้นะครับว่ามันอาจจะมีความหมายแบบนี้ผมก็หาข้อมูลมาให้แล้วก็มาทำคลิปให้ดูกันนะครับซึ่ง ก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับเพราะว่า trailer ตัวใหม่มันต้องมาแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะออกมาช่วงปลายปี 2022 นี้นะครับ มาช่วงปลายปีเลยเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า น่าจะเป็นช่วงพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยโปเกมอนจะชอบออกช่วงพฤศจิกาบ่อยๆนะครับในเวอร์ชันภาคหลักเนี่ยแล้วผมคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่มันจะมาในช่วงพฤศจิกา แล้วก็มันต้องมี trailer มาอีกต่อแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้วิเคราะห์กันนะครับกับ trailer ที่จะมาต่อจากนี้นะครับแล้วก็อาจจะได้เห็นอะไรมากขึ้นมากกว่านี้นะครับอย่างเช่น โปเกมอนตัวอื่นที่ไม่ใช่ starter นะครับหรือว่าเทพในตำนานของภาค Scarlet กับ Violet นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Channel PeExTic ของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย